สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Panclick Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวหูฟังบลูทูธนะครับที่เราสั่งมาจาก shopee นะครับหลายๆคนอาจกำลังหานะครับหูฟังที่ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้เราได้ราคามาถูกมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธชื่อรุ่นนะครับจะเป็น i12 นะครับเป็นของ TWS อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยี่ห้อรุ่นไหนนะครับเราก็เห็นราคาใน Shopee นะครับอยู่ที่ 78 บาทเดี๋ยวเราจะลงราคาไว้นะครับแล้วก็ร้านค้านะครับที่หลายๆคนชอบถามมานะครับว่าซื้อร้านไหนนะครับเดี๋ยวพยายามลงให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับอันนี้คือลักษณะกล่องนะครับกล่องมาดูดีมากเลยนะครับและหัวชาร์จนะครับเขาใช้คล้ายๆของ iPhone เลยนะครับก็รูปร่างหน้าตานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี้เราจะมาดูนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับนี่คือของที่อยู่ข้างในนะครับเขาให้มานะครับจะมีเจ้ากล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีที่ชาร์จนะครับคู่มือ เดี๋ยวเรามา ดูตัวเจ้ากล่องก่อนนะครับว่าข้างในเขาใส่ยังไงมาให้เรานะครับโดยรูปร่างของกล่องนะครับจะคล้ายกล่องหูฟังทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวหูฟังจะเก็บอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือแท่นชาร์จนะครับสามารถชาร์จแล้วก็มีรูเสียบชาร์จด้านนี้นะครับใช้คู่กับตัวสายไฟที่เขาแถมมาให้นะครับก็สามารถเสียบชาร์จได้กับอะแดปเตอร์ตัว 5 โวลต์ของมือถือทั่วไปของเราได้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าแบบนี้นะครับนี่ครับแน่นดีนะครับก็คือการเสียบไม่หลวมนะครับต่อมาเรามาถอดดูนะครับ พอเราดึงขึ้นมานะครับ มันจะมีไฟขึ้น standby อย่างนี้นะครับนี่ดึง ขึ้นมาให้เห็นนะครับว่าไฟมันพร้อมที่จะใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นข้างในนะครับข้างในจะมีเป็นเหมือนขั้วชาร์จนะครับข้างในรูนะครับก็วงจรอะไรก็อยู่ในนี้นะครับก็เราต้องพกไปด้วยนะครับตัวนี้ชาร์จตัวนี้เรามาดูหูฟังใกล้ๆกันนะครับหูฟังก็จะเป็นทรงดูทันสมัยขึ้นนะครับมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าตัวไหนซ้ายกับขวานะครับนี่ตรงก้นมันจะมีตัวเชื่อมต่อชาร์จนะครับที่จะเชื่อมกับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับส่วนเสียงก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเบสไม่ได้มีเยอะเหมือนหูฟังสายนะครับแต่เสียงค่อนข้างที่จะตรงกับตัวที่เราเล่นนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงหรือรับโทรศัพท์สนทนาอะไรได้ง่ายๆเลยนะครับแบบมัน connect บลูทูธได้อย่างง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะมา connect ให้ดูนะครับวิธี connect นะครับเราไปเข้าไปที่ตั้งค่าของมือถือนะครับ แล้วเข้าไปที่บลูทูธนะครับกดเปิด รอสักครู่นะครับมันก็จะสแกน ตัวบลูทูธรอบๆตัวเรานะครับในเครื่องก็จะขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นเป็นยี่ห้อ i12 นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าไฟตัวหูฟังก็จะดับไป ทีนี้เราก็สามารถพร้อมใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับ มันจะลิงก์ซ้ายขวานะครับ แยกเสียงได้เหมือนกัน ก็เป็น อะไรที่ดูสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด YouTube เปิดอะไรดูได้นะครับ แล้วก็สั่งการด้วย Siri เดี๋ยวเราลองสั่งการดูนะ โดยเรากดสัมผัสตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นอะไรไหมนะฮะ สังเกตนะครับ ตัวข้างบนก็จะมีบอกแบตเตอรี่ของตัวบลูทูธที่เราใช้นะครับ ว่าแบตเตอรี่หูฟังเราเหลือ แค่ไหนนะครับ สมควรชาร์จหรือยังนะครับ ถึงเวลาชาร์จเราก็จะได้ถอดไปเสียบชาร์จได้อย่างรวดเร็ว อันนี้สามารถที่จะเลือก กดตรงนี้นะครับ เป็นตัวสัมผัสนะครับ ก็สำหรับราคาที่เราได้มานะครับ ก็ถือว่าถูกมากนะครับ ราคาไม่ถึง100นะครับ แต่สามารถ เอามาใช้งานได้จริงนะครับ ก็คู่มือนะครับ ก็เราก็มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ มันก็จะบอกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของตัวเครื่องนะครับ มันมีหลายสีนะครับ ส่วนที่เขาขายอยู่ในร้านนี้นะครับ จะมีสีดำกับสีขาวนะครับ ระยะการเสียบชาร์จนะครับ หรือแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์ครับ 300 มิลลิแอมป์โดยเป็นการใช้แบตเตอรี่ของ Lion แบตเตอรี่นะครับ โดยชาร์จอยู่ที่ประมาณระยะห่างที่เราสามารถอยู่ห่างกับตัวเครื่องบลูทูธได้อยู่ที่ 15-25 เมตรนะครับ วันนี้เราก็ต้องทดสอบอีกทีหนึ่ง สามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถคุยได้ถึง 4 ชั่วโมงในการสนทนานะครับ ก็ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมนะครับ ถือว่าในราคาที่ไม่ถึง100นะครับ เราก็สามารถที่จะมีหูฟังสวยนะครับ กับราคาไม่ถึง100เดี๋ยวลองไปทดสอบแล้วก็ไปใช้งานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Kick.